สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็พบเจอกันนะครับ คลิปนี้ เป็นสุดท้ายท้ายสุดของใบตรวจแล้วแหละ เอฟ ซี นะครับ ที่เอามานำเสนอให้ เอฟ ซี กันได้รับชมเนาะแล้วก็ต่อไปก็เดินเครื่องยาวๆทีเดียว จบจนถึง สรุปเลยนะครับ ก็คือ อย่างที่ไล่เลียงไว้ให้ เอฟ ซี ไล่คลิปก่อนหน้านี้ <coughs> นะครับ หลังจาก เสร็จสิ้นการรีวิวฉบับนี้คือคัมภีร์เรียงเบอร์ฉบับสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ของใบตรวจ ก็ จะตามมาด้วยนะครับ สิบเอ็ด อาจารย์ดัง หรือไม่แน่อาจจะเป็นสามสูตรชนพิเศษคูณสองก่อน แล้วก็เป็น สิบเอ็ด อาจารย์ดัง แล้วก็เป็น สิบสี่ สูตรเด็ดของแอด แล้วก็เป็น สิบเอ็ด สูตรดังของแอด แล้วก็สูตรหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับ ถ้าเวลามีพอก็จะเป็นสูตรหลักสิบหลักหน่วยบนนะ แล้วก็ ส่วนหลักร้อยนะครับ น่าจะเปิดตัวไม่ทันเนาะแอดก็จะขอเป็นนั่นแหละทำที่หลักร้อยสามสูตรเก่าไปก่อนเนาะ ส่วนหลักร้อยใหม่ก็ยังเปิดตัวไม่ทันก็ยังเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ก็เข้าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลักร้อยใหม่นะครับ แต่ก็เดี๋ยวแอดดูอีกทีว่า งวดหน้าจะเข้าไหมนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะก็ไล่เลียงให้ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องคุยยาวนะครับ แค่นี้ก็พอรู้กันเป็นสังเขป แอดก็เอาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันเลย ก่อนเริ่มต้นทำคลิปทุกครั้งไป นะครับ นี่คือคำเตือนนะครับ ทำความเข้าใจตรงกันเนาะ เอฟ ซี กับช่องแอดแล้วก็ตามกฎกติกาของช่อง YouTube เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นใบตรวจก็ต้องย้อนหลังเพื่อการเดินหน้าจะได้รู้อาจารย์ไหนเข้าอาจารย์ไหนไม่เข้านะครับ เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้าชมช่อง YouTube แอดหมุนเซียนมะขามพาโชคตามนี้เนาะว่าแล้วไปกันเลยไม่ต้องรีรอกัน นะครับงวดที่ผ่านมาออก หก สอง เก้า สี่ แปด อ่า ยังไม่ชัดพอนะเขียนปากกาดำแล้วก็ต้องเตรียมด้วย ปากกาสี ทีนี้จะเด่นขึ้นมานะครับ ทันทีเลย จริงๆต้องปากกาแดงเนาะ แล้วก็สว่างขึ้น ก็ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็น่าจะชัดได้แอดซูมเข้ามาหน่อยนึง นะ ซูมเข้ามาหน่อย ทีนี้มาดูตัวชน ชนแปดตัวเดียวแล้วก็มาด้วยนะ เอฟ ซี นี่ชนแล้วมาละ นะครับ ชนแล้วมา เริ่มมาละ รับสูตรชนแอดนะครับ ก็ชนแปดตัวเดียวแล้วมาด้วย นะ ตรงนี้ นะครับ นี่คือแปดที่ชน แล้วก็เข้าสี่แปดด้วยเนี่ยแอด mark สี่ไว้นะครับส่วนสองไม่ได้ mark ก็เข้า เนี่ยตาเลขตาเซียนสี่ตัวมาสามตัว เออ แม่นไม่ธรรมดานะ เอฟ ซี นะครับ ก็ตามนี้เลย อันนี้ลงปากกาสีไม่เห็นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เขา โทนสีมืดนะ เอาประมาณนี้ก็น่าจะเห็นกันเนาะเอามาดูของใหม่ครับ แอดขออนุญาตเขียนก่อนของใหม่ออกวัน จันทร์นะครับ จันทร์ที่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ หกเก้า ออกอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่วนตัวชนมีอยู่ละเขียนชนไว้ก่อนเลย ชนอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับเอามาดูเลขตาเซียนก่อน เนาะ ไม่ต้องรีรอกันเลขตาเซียนวันนี้สามสี่ ห้าเก้า นะครับ สามสี่ห้าเก้าแอด มองไปที่เก้า มองไปที่สี่ เอาสองตัวพอเหลือไว้ เอฟ ซี สองตัวแบ่งกัน เอฟ ซี แบ่งกันเท่าๆเนาะ คนละสองตัว <laughs> พูดมันแบ่งขนมเลยนะครับอ้าว สามสี่ห้าเก้าแอด mark สี่กับเก้านะครับ นี่คือตรงใจแอดสามก็ชอบนะครับแต่เอาแบ่งคนละสองตัวกับ เอฟ ซี ก็แล้วกันนะครับจริงๆแล้วแอดชอบเก้าสามสามเก้าจะบอก เอฟ ซี ว่างี้นะครับ เก้าสี่สี่เก้าก็สวยนะครับห้าสามสามห้าก็สวยสวยหมดแหละสี่ตัวนี้สวยหมดเลย แต่แอด mark สี่กับเก้าแล้วนะครับก็เลยแบ่งไว้ เอฟ ซี สองตัวจริงๆอยาก mark สามอีกตัวด้วยนะครับเอาตามนี้ ฝั่งนี้ไม่เอามีลาผลบุญทวีไง นะครับมาดูงวดที่ผ่านมานะครับ ออกหกสองเก้าสี่แปด หกสอง เก้าสี่แปดนะครับ ก็ตามนี้ ก็เข้าที่หก เข้าที่แปดนะครับ เข้าหกกับแปด ถือว่าโอเค นะ ถือว่าโอเคนะครับ อ๋อหกเข้าหลักร้อยเพราะว่า เอฟ ซี ตกลงเข้าแปดนะครับตัวเดียว ขออภัยขออภัย <laughs> เอามาดูของใหม่ครับลาภผลพูนทวีวันนี้ ให้สองสี่เจ็ดเก้านะครับ สองสี่เจ็ดเก้าทายแอด ชอบก็คือ เก้าแล้วก็สี่ สองตัวนะครับ เจ็ดก็สวยนะครับ แต่ก็นั่นแหละสองตัวพอนะครับทีนี้มาดูตัวชน ต้องขึงให้ เอฟ ซี ได้เห็นถ้าไม่ขึง เอฟ ซี ก็จะไม่เห็น นี่ขึงแล้ว ชนตัวไหน เอฟ ซี สองสี่เจ็ดเก้า ชนสี่กับเก้าแน่ แอดมาร์คพอดีเลย เอฟ ซี นะ มีไม่เห็นนะครับหนึ่งตัวแน่นอน ขั้นต่ำนะครับสี่กับเก้าเนี่ย ใช้แอดเลือกนะครับ แอดเลือกเก้า อ่านี่แอดเลือกเก้า เลือกนะครับ ชนสองตัวแอดเลือกหนึ่งตัวคือเก้า ตามนี้ อ่ะต่อครับ แต่ว่าจ๋าพารวยนะดูงวดที่ผ่านมาก่อน แล้วงวดใหม่ค่อยว่ากันนะครับในงวดที่ผ่านมา แต๋วจ๋าพารวยนะเขียนปากกาแดงดีกว่า หกสองเก้านะครับ หก สองเก้า สี่ แปด อ่าแล้วก็ มาร์กโดย ปากกาสีเขาก็จะเด่นขึ้นนะครับ ตามนี้ พอได้เห็นใน เอฟ ซี อ่าพอได้เห็นมาดูตรงนี้ หนึ่งสามห้าแอดไป mark สาม เอ้ยไป mark หนึ่ง สรุปทั้งสามตัวไม่มีมาเลยนะครับหลุดวันนี้ แต๋วหลุดหมดเลยครับ สองแปดเอ้ยสองเก้าสี่แปด หลุดหมดเลยนะง่ายดี มาดูของใหม่ดีกว่านะครับ ก็ไม่ค่อยหลุดบ่อยนะครับสามตัวเนี่ยมาหนึ่งตัว ทุกงวดเลย เพิ่งมาหลุดสามตัวนี่แหละนะครับวันนี้แต๋วจ๋าพารวยนะครับให้ศูนย์หกเจ็ด แอดมองที่หก นะครับ ศูนย์ก็ชอบเจ็ดก็ชอบแอดมองที่หกตัวเดียว นะครับ ก็นี่ไงเนี่ยที่แอดชอบนะครับก็นี่ไง นะเอาสองชุด ถ้าศูนย์แอดชอบศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์เก้า นะ เจ็ดก็เจ็ดเก้าเจ็ดสาม แค่นี้ อ้าวมาดูนะครับต่อไปด้านใน แต่แอด mark หกตัวเดียวนะครับ แต่ชุดแอด mark ทุกตัวเลย หลายตัวไม่ใช่ทุกตัว <laughs> เอานี่ครับ เอาทีละตับนี่เลยนะครับตับละสี่อาจารย์เลย จะได้ไวหน่อยนะครับ เอฟ ซี จะรอกันนานเนาะ อ้าวเดี๋ยวแอดพับ ใบตรวจนิดหนึ่งการรีวิวที่ น่าจะโอเคกว่า พื้นที่จะได้แคบลงอ้าวมาดูครับ นี่ วันนี้นะครับออกหกสองเก้า โอ้ยตกหล่องตกหลุมพอดีเลย หก สองเก้า สี่แปดนะครับ หกสองเก้าสี่แปดขออภัย เอฟ ซี เขียน ตกหลุมตกหล่องไม่ค่อยสวยนะครับ อ่าน่าจะชัดอยู่หกสองเก้าสี่แปด คัมภีร์เศรษฐีให้ตัวเด่นแปดและแอดก็ mark แปดด้วย และแอดก็ mark สี่แปดหกแปดเจ็ดแปดเข้าสี่แปดเต็มเต็ม นะ นี่ต้องอย่างนี้นะครับต้องอย่างนี้ ของแท้นะครับ ส่วนตรงนี้แอดมา mark หกนะครับเข้าแค่หลักร้อย เก้าไม่ได้ mark มาสองไม่ได้ mark มานะครับ สรุปสรุปก็ออกตามตรงเลยเนี่ยก็ออกอย่างเงี้ย หกสองเก้านะ เอฟ ซี เนี่ยออกแบบนี้เลยเนี่ยหกสองเก้า เอฟ ซี นะครับ อ้าวส่วน เพชรฉลูกันนะครับให้ห้ากับหนึ่งหลุดมันเลยแอด mark หนึ่งไม่มา ส่วน ฤาษีให้ลาภนะครับ เจ็ดกับสองแอด mark ทั้งเจ็ดทั้งสองเลยนะครับ นี่เข้าสองแล้วก็ นะครับเข้าสองเก้าด้วยนะ เอาแม่นอยู่ครับ ฤาษีให้ลาภ อืมตามนี้ เอามาดูของใหม่ครับ แวบมาคัมภีร์เศรษฐีให้สี่โอเค อ่าถูกใจ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ สี่สามสี่ห้าฮะ มานี่นะ เอฟ ซี สี่ตัวสี่ชุด ส่วนนะครับกุมารลุงเพชรให้โชค หนึ่งเก้าห้าสี่เจ็ด เก้า สี่ อ่ะสองตัวของ เอฟ ซี สี่กับเก้านะครับ เพชรฉลูกันครับเจ็ดกับห้า อืมแอดไม่ mark ตัวเด่นนะครับ แอดจะ mark ชุดแล้วกันอ่ะเจ็ดสี่ เจ็ดสาม นะครับ ศูนย์ ไม่ใช่ศูนย์ห้า แต่มีก็เก้าห้าเลยแหละนะครับที่น่าสน เอฟ ซี เอามาดูฤาษีให้ลาภงวดที่แล้วเข้านะครับ ตัวเด่นแล้วก็ชุดด้วยศูนย์กับแปดนะ ศูนย์กับแปดนี่แปดแปดเด่นมากนะครับในสูตรแอดอะ แอดไม่ชอบแปดแปลกมากเลย ใน เอฟ ซี แอดไม่ชอบแปดแอด mark ศูนย์แล้วกัน นะครับ ศูนย์สี่นี่ ชุดเดียวเลยแอด mark ศูนย์สี่ นะครับอยากจะ mark ศูนย์หกด้วยขอศูนย์สี่ชุดเดียวพอ นะครับเอาต่อครับอีกตับหนึ่ง อีกตับหนึ่ง ซูมถอย จะได้เต็มตับนะครับ อ่า ครูหวยสองร้อยปีมหาโชคแล้วก็หลวงปู่บุญนะครับ นี่ ครูหวยสองร้อยปี หก สองเก้า สี่แปด นะครับ หกสองเก้าสี่แปด เข้าสี่ แต่ไม่มีแปด เอฟ ซี มีเก้าแต่ไม่มีสองนะครับสรุปเข้าตัวเด่นอย่างเดียวนะครับ มหาโชคสามกับศูนย์ หลุดนะครับหลุด หลวงปู่บุญหนึ่งกับสี่แอดมาร์คทั้งหนึ่งทั้งสี่เลยมาสี่ นะครับ มาสี่เข้าที่ตัวเด่นเช่นกัน อ่าตามนี้ เอามาดู งวดใหม่คู่หวยให้เด่นสอง สองไม่จับนะครับแอดจับเด่นหกนะครับแล้วก็หกเก้านี่ นะ แล้วก็สี่สี่หนึ่ง สี่เจ็ด แค่นี้ครับ ส่วนมหาโชคนะครับเก้ากับหนึ่งเก้าอยู่แล้วนะครับ เก้าสี่เก้าสามเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด เหมาหมดเลย นะครับ ส่วนหลวงปู่บุญนะครับให้ศูนย์กับสองไอ้ก็มองว่าศูนย์ นะ ก็ตามนี้แล้วกันส่วน เอฟ ซี ชอบแบบไหนก็จัดไปตามที่ชอบนะครับ เอามาตรงนี้นะครับ หลวงปู่บุญ หลวงปู่บุญล่างน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับให้สี่กับเจ็ดมาดูงวดใหม่เอ้งวดเก่าก่อน นะครับ หกสองเก้าของหกที่หลักร้อยนะครับ อาจารย์ธนากรแปดกับสองเข้าแปดนะครับ แล้วก็เข้าสองโอ้เข้าหมดเลยสิ โอ้อาจารย์ธนากรคนนี้มาดีมาก เข้าทั้งบนและล่างนะครับ ส่วนเลขเด่นห้าดาว ศูนย์สี่หก เข้าสี่ หกเข้าหลักร้อยถือว่าเข้าสี่ตัวเดียว อ่านะครับ เอาตามนี้ครับ เอามาดูหลวงปู่บุญ ให้สี่โอเค สี่เก้านะครับ สี่ห้า ไม่น่าจะออกสี่แปดซ้ำนะครับ เอฟ ซี ส่วนอาจารย์ธนากรงวดที่แล้วให้สองตัวเข้าสองตัวเลย วันนี้แอดเอาเก้าตัวเดียวนะครับแล้วก็เลขเด่นห้าดาวมาตามนัด สองเจ็ดแปดนะ แอดมองว่าเจ็ดแล้วกันนะครับตัวเดียวเท่านี้ นะ อ้าวมาไฮไลท์พระเอก แต่ว่าแอดได้ลงไปแล้วนะครับอันนี้เขามาลงของใบตรวจคัมภีร์ด้วยสำหรับเลขนี้ท่านจะได้มามังกรเมลัยนะครับ ซึ่งก็ต้องมาร์กไปตามที่แอดว่าควรจะมา นั่นก็คือหก อ่า แล้วก็สาม นะครับ แต่สามก็สามศูนย์หกก็หกศูนย์ นะครับ สามเก้าหกเก้า อ้าวสี่ชุด นะครับ ส่วนหนึ่งก็แปด ก็ปล่อยไว้งั้นเลยนะครับแอดเอาสามกับหกแล้ว เนาะ สามศูนย์สามสามศูนย์หกศูนย์สามเก้าหกเก้าแค่นี้ครับ จริงๆแล้วอยากจะได้สามเจ็ดเจ็ดสามด้วย แต่ก็แค่นี้พอเนาะเพราะว่าเวลาก็พอสมควรแหละ อ่าจะให้ เอฟ ซี แคปกันนะครับ จะให้ เอฟ ซี แคปกันเต็มใบเลย สาม สอง หนึ่ง เอฟ ซี แคป ด้านหน้าครับ สาม สอง หนึ่ง สุดท้ายนี้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้เราพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม